โดยส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเวลาใช้นะคะ ก็จะฉีดฉีดตรงที่เราแบบอยากให้มันขึ้น เราก็จะพยายามนวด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 นะคะ เพราะว่าอยากให้สารอาหารนะมันลงไปตรงเนี้ย แล้วก็คือให้ผมอ่ะมันขึ้นมาเติมเต็มนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ก็จะมีแบบร้านทำผมประจำใช่ไหมเวลาไปหาเขาเขาบอกผมข้างหลังพี่คือหนามาก มันจะมีแค่บางจุดเอง คือจะมีตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะดูบางไปนิดนึง พี่ก็จะแบบฉีดอะอย่างเงี้ย ฉีดฉีดฉีดแล้วก็จะแบบอย่างเงี้ยบางทีก็จะฉีดหลังจากที่เราสระผมเสร็จนะคะ ฉีดเสร็จแล้วก็จะเป่าให้แห้ง ถ้าบางทีที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบนอนน้อย หรือว่าผมมันแห้งเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันดูแลเส้นผมด้วยอ่ะเราก็จะฉีดที่เส้นผมด้วย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ หอมมากเลย ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ไม่ได้เป็นน้ำหอมสังเคราะห์นะคะ เป็นสารที่มีกลิ่นหอมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าหัวหอม นะคะ เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง แล้วก็ทาน alosol ส่วนตัวทานเช้าสองเย็นสองเข้าสู่ปีที่สามแล้วก็รู้สึกว่าผลลัพธ์โอเค ต้องบอกเลยว่ามันจะไม่ได้ระเหยแล้วก็แห้งทันใจนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ดังนั้นก็จะไม่ได้มีอาการแพ้ไม่มีอะไร แล้วก็สารสกัดจัดแน่นจัดเต็มสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แนะนำ item นี้ควบคู่กับ alosol เลย เพราะว่าตัวนี้คือมันจะไปช่วยยับยั้ง DHT โดยตรง ก็ฉีดตรงที่เรามีปัญหา คือส่วนใหญ่เนี่ยผมร่วงกรรมพันธุ์มันจะเป็นแบบตัว เอ็ม เราก็ต้องฉีดด้านข้างสองจุดนะคะ แล้วก็พยายามนวดนะคะ แล้วก็ตรงกลางกระหม่อมต้องพยายามระวังบางทีมันบางเราไม่รู้ตัว เราก็ต้องฉีดฉีดฉีดใช้ไม่ต้องกลัวเปลืองนะ คือใช้ให้เต็มที่เพื่อให้สารสกัดเนี่ยมันลงไปที่เซลล์ผม เพื่อให้ผมเนี่ยมันแข็งแรงกระตุ้นการงอกได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพค่ะ